ความดีไม่มีวันตาย
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ความประมาท เป็นหนทางสู่ความหายนะ แกเคยฝังของบังคับหมอแพรไหมคราวนี้ นี่ ลองดูฤทธิ์เหล็กไหลทมิฬดูบ้าง ไป
เสียงอะไรวะ โจทย์มานี่วะไปก่อนดีกว่าเว้ย
ช่วงเอาคืน หนักหน่อยนะพ่อพยามา ต่อไปนี้นะ แกไม่มีสิทธิ์จะแปลงร่างเป็นใครได้แล้วตลอดชีวิตของแก
พวกแกสองคนออกมาดูแลข้างนอก นี่เป็นคำสั่ง ฉันจะเข้าไปเคลียร์เอง ห้ามให้ใครเข้ามาในห้องจัดแสดงโดยเด็ดขาด
ครับผม
ขอดูหน้าหน่อยนะ จะน่าเกลียดขนาดไหนอะฮะ
หยุดนะ บอกแล้วใช่ไหมอย่าทำอะไรฝ่าฝืนคำสั่งท่านผบ.
พวกเราวางแผนล่อจับคนขโมยสตาร์วุธ
เฮ้ย เฮ้ย นี่ผู้กอง พวกเราใช้สิทธิ์ของพลเมืองในการทำความดี ฉันไม่สนใจว่าจะทำอะไร แต่ถ้าฝ่าฝืนคำสั่งผู้บังคับบัญชา ก็เท่ากับมีความผิดร้ายแรง ท่านผบ.มีแผนจะจับตัวคนร้ายอยู่แล้ว แต่พวกแกทำให้แผนของสำนักงานสืบต้องล้มเหลว หรือว่าที่จริง พวกแกเป็นคนร้ายซะเอง
เมื่อบ่ายวันนี้คนร้ายได้บุกเข้ามาขโมยภาพวาดอนันตคทาซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเทวาศาสตราวุธทั้งสี่ เจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งได้ต่อสู้เพื่อป้องกันภาพวาดนั้นแต่ในระหว่างการต่อสู้ภาพวาดนั้นก็เกิดการเสียหายในเรื่องนี้ศาสตราจารย์ดร.เจนภพผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณวัตถุจะมีคำตอบให้เราค่ะ
ครับจาก ในข่าวร้ายเนี่ยนะครับก็ย่อมมีข่าวดี จากการที่เราค้นพบภาพวาดที่เราคาดว่าน่าจะเป็นภาพวาดของอนันตคทานะครับความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ
หมายความว่ายังไงคะ
จากการค้นพบหลักฐานเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เศษภาพวาดเป็นสีน้ำมันคนละยุคกับภาพวาดของอนันตคทานะครับเราจึงมั่นใจนะครับว่าภาพนั้นเนี่ยไม่ใช่ภาพวาดของอนันตคทาที่แท้จริงครับ
ค่ะแล้วท่านพอจะมีข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะว่าภาพวาดอนันตคทาของแท้อยู่ที่ไหน
เรื่องนี้ก็ต้องให้ทางเราได้ศึกษาอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะครับถ้าหากว่าได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราจะแจ้งให้ทราบครับ
ค่ะ ถือเป็นเรื่องดีนะคะที่ภาพวาดอนันตคทาไม่ได้ถูกขโมยไป ตอนนี้เราก็ได้แต่หวังว่าอีกไม่นานเจ้าหน้าที่จะสามารถติดตามจับตัวคนร้ายมาลงโทษได้ น้ำใสภูมิพักษ์ Sky News Network รายงาน ขอบคุณนะคะท่าน
ครับถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะพี่เดี๋ยวยังไงพี่เข้าไปเก็บภาพด้านในด้วยนะคะ
โอ้ยน้องภาคเดินดีก็เดินเป็น
ว่าไง
เราไม่ใช่โจร
เลิกใส่ร้ายกลั่นแกล้งพวกเราสักที
ใครกลั่นแกล้ง สำนักงานสืบทำตามหลักฐาน พวกนายลักลอบเข้าไปในห้องจัดแสดงหวังจะขโมยภาพ แต่พอโดนจับได้ ก็อ้างว่าผู้ร้ายหนีไป
เฮ้ เราไม่ได้จนตรอกถึงขั้นต้องขโมยภาพวาดไปขายกินหรอกนะ
แต่ก็ดีนะครับหมวดขายได้ตั้งหลายล้าน
ไม่ขโมยภาพไปขายกิน เหตุจูงใจเกิดจากการถูกสั่งพักงาน ก็เลยต้องการจะหักหน้าสำนักงานสืบ
จิตใจสกปรกคิดแต่เรื่องสกปรก
ก้าวร้าว พวกคุณทุกคนต้องโดนสอบสวนทางวินัยขั้นร้ายแรง
ไม่ต้องตั้งกรรมการสอบสวนให้เสียเวลาหรอก
ถ้าไม่มีสิทธิ์มาก้าวไกล การทำงานของสำนักงานสืบสวนพิเศษ
ไม่ได้ก้าวก่าย แต่ผมเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการครั้งนี้ ผมเป็นคนสั่งให้ทั้ง3คนไปปกป้องภาพวาด
ไม่ใช่หน้าที่ของท่าน ท่านไม่มีอำนาจ
ลืมไปแล้วเหรอว่าผมเป็นเลขาท่านนายก
ดร.เมคานอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ในโรงพยาบาล เลขาอย่างท่าน จะมีอำนาจอะไร
ก่อนถูกลอบทำร้ายดร.เมคามีคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษร ให้ผมตั้งทีมขึ้นมาเพื่อรักษาเทวาสตาวุธ เพราะมันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศ ทั้ง3คนนี้ คือทีมงานภายใต้การบังคับบัญชาของผม
สมิงรายงานตัวครับ
ผู้กองคงต้องปล่อยตัวเจ้าหน้าที่พิเศษทั้ง3คนนี้แหละนะ
ขอบคุณใจมาก
ต่อไปเนี่ยนะ ผมจะไม่ทนฟังคำสั่งงี่เง่าไร้สาระอีกต่อไปแล้ว น่ารำคาญ
ครั้งต่อไปพวกแกไม่รอดง่ายๆแบบนี้แน่
ฝากไปบอกนายแกด้วยนะ อย่าเสียเวลากับพวกฉันเลย เอาเวลาไปศึกษาศีลธรรมจริยธรรมในการทำงานดีกว่า ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ความดีจะปกป้องคนทำดีไปตลอดชีวิต ส่วนความตาย จะเป็นเงาตามตัวคนชั่วตลอดไป
ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยพวกเรา
ผมต่างหากล่ะครับที่ต้องขอบคุณ ที่พวกคุณยอมเสี่ยงเพื่อประเทศ
ขอสัก5 ขั้นก็พอครับ <laughs> นี่เลย โอ้ รับ
โชคดีที่ผู้กองวินไม่สงสัยเรื่องลายเซ็นท่านนายก ไม่อย่างนั้นพวกเราคงต้องมาลุ้นกันอีกว่าโปรแกรมเลียนแบบลายเซ็นของดร.แพรไพลิน จะทำได้แนบเนียนเหมือนจริงไหม
ขอบคุณคุณมากนะคมสอน
ไม่เป็นไรหรอกครับ มันเป็นหน้าที่ของผม
หวานจังเลย อุ้ยหวานจังฮะ เป็นหน้าที่ของคุณรักหรือเปล่าฮะ ไม่อยู่ก็ได้ไปดีกว่า
จะไปไหนอะจ๊ะ
ไปปฏิบัติภารกิจสำคัญครับ
ภารกิจอะไรเหรอคะ
พิชิตพญามาร
เชิญครับ
เชิญครับ
เดี๋ยวผมไปส่ง
ไม่เป็นไร ฉันกลับแท็กซี่เองได้
แต่ผมเป็นห่วงคุณ
ผมเอารถมา กลับกับผมดีกว่าครับสบายกว่าแท็กซี่เยอะ
ใช่ป่ะ
เอาน้ำใส มาทำไมเนี่ย
ฉันมีเรื่องสำคัญอยากจะปรึกษานาย
ปรึกษา ปรึกษาอะไรอะ
อย่าเพิ่งถามตอนนี้เลยขึ้นรถมาก่อนเร็ว
ผมฝากด้วยนะ แล้วเจอกันครับ
ไปก่อนนะคะ
คู่นี้เขาน่ารักดีนะครับ ไปเลยครับ ให้ผมได้ทำหน้าที่เพื่อนบ้างนะครับด็อกเตอร์ คิดให้น้อยๆหน่อยก็ได้ครับ
รัก
เชิญครับ
แม้รักยังไงก็รักได้เพียงหัวใจ สุดท้ายต้องยอมปล่อยเธอไปกับเขา จากนี้ เธอก็คงไปดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย เธอจงเดินไปตามความฝันของเธอที่เธอ
ฉันขออีกอย่างได้ไหมอ่ะ
แม้ฉันต้องเสียใจ
อย่าแวะไปส่งหมอแพรอีก
หมดครับ
แต่ฉันจะรับ
คืนนี้ผมจัดงานโปลิสจับขโมยนะ
อย่าง
อะไรนะ
น้อย
ถ้าหมวกอยากได้หัวขโมยก็เจอกันคืนนี้
เธอก็ทำให้ฉันรู้ว่าเคยมีความสุขเพียงใด ได้เป็นคนที่เธอเคยรักก็ดีแค่ไหน ฉันต้องยอมเข้าใจ